นิยายวาย ใครไม่รักก็บ้าแล้ว บทที่ ยี่สิบสาม เกิดความเคลื่อนไหวล่าสุด แฮชแท็ก ใครเคยนอนกับกุ้งบ้าง กระทู้หนึ่งใน Facebook เฟรชชี่รหัส หกหนึ่ง มหาวิทยาลัย เอ็กซ์ เอ็กซ์ เมนที่ หนึ่งพันสิบ เดี๋ยวนี้มันเหิมเกริมเหลือเกินนะครับ แนบรูป ไอ จี ทัก ที่ลงแคปชั่น ทำได้อย่างกูเป่าเอ่ย หนุ่มบัญชี วงเล็บ เจ้าเดิม เมนที่ หนึ่งพันสิบเอ็ด ได้ถ่ายรูปกับแม่ด้วยว่ะ เมนที่ หนึ่งพันสิบสอง แม่ รีบเอาลูกออกมาเลย แม่รู้ตัวไหมว่ากำลังถ่ายรูปกับฆาตกรอยู่ เมนที่ หนึ่งพันสิบสาม สัตว์เอ้ย หมาในตัวกูเห่าดังกว่าเดิมอีก เมนที่ หนึ่งพันสิบสี่ กูจะจองเวรมึงไอ้ทัก เมนที่ หนึ่งพันสิบห้า พวกเราหันมาน่ารักเพื่อกุ้งกันเถอะครับ เมนที่ หนึ่งพันสิบหก มันจะจบลงเหมือนเรา ท่องไว้ครับ เดี๋ยวมันจะจบลงเหมือนเรา เมนที่ หนึ่งพันสิบเจ็ด ใช่ครับ อย่าท้อ สู้กันต่อไป ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เมนที่ หนึ่งพันสิบแปด คือผมมีคำถามนะครับ เมนที่ หนึ่งพันสิบเก้า อะไรครับ เมนที่ หนึ่งพันยี่สิบ ไอ้ดิว เอ็กซ์ มันหายไปไหนล่ะครับ เมนที่ หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด เออ นั่นดิ เงียบฉี่เลย คิดถึงว่ะ ดิว เอ็กซ์ ผมมาแล้วครับ เมนที่ หนึ่งพันยี่สิบสาม จุดจุดจุด เมนที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ งั้นพวกเราไปนอนกันครับ ดิว เอ็กซ์ เฮ้ย เดี๋ยวดิ ผมขอแสดงความคิดเห็นบ้าง เมนที่ หนึ่งพันยี่สิบหก อ่ะ งั้นมึงคิดเห็นเช่นไรครับ ไอ้เจ้าของกระทู้ ดิว เอ็กซ์ จะผิดไหมครับ ถ้าผมจะบอกว่า คู่นี้เขาก็ดูน่ารักดี เม้นที่ หนึ่งพันยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ จุดจุดจุด ดิว เอ็กซ์ ถูกไล่ออกจากกลุ่ม เจี๊ยบ ถึงแล้ว คนขับรถส่งเสียงเรียกผมที่เอาแต่นั่งเหม่อมองไปนอกกระจกเป็นเวลานาน การไม่ได้เจอคุณพ่อทำให้หงอยเหงาขนาดนี้เหรอเนี่ย เป็นเด็กที่ใช้ไม่ได้เลยจริงๆ ขอบใจนะ ง่วงชะมัด คอยดูเถอะนะ ถึงเตียงจะหลับเป็นตายเลย เดี๋ยวถือให้ ไอ้ทักคว้ากระเป๋าเป้ที่ผมกำลังจะหยิบไปได้ซะก่อน มึงไหวไหมวะ หน้าตาดูง่วง ไหว ไม่ได้ง่วงขนาดนั้น เวรเอ้ย อุตส่าห์ทำเท่ สุดท้ายก็ทำได้แค่อ้าปากหาวอด เป็นแมวน้ำเลยกู ปะเหอะรีบกลับห้องจะได้ไปนอน ผมพยักหน้ารับ จากนั้นก็เปิดประตูออกจากรถ ลมเย็นๆด้านนอกตีใส่หน้าจนต้องกอดอกตัวเองเพื่อบรรเทาความหนาว เฮ้ออันนี้หนาวจากอากาศหรือหนาวจากข้างในกันแน่วะเนี่ย เฮ้ย ไอ้ทักที่เดินตามหลังถึงกับถอนหายใจ มานี่ดิ ฮะ ผมงงเมื่อมันเดินมาย่อตัวให้ด้านหน้า จะขี้เหรอ ไม่ใช่ ขึ้นหลังกูมา ไอ้ทักหันมาดุ เดี๋ยว ผมร้องลั่น กูไม่ใช่เด็กอยากดูกอริลลาในสวนสัตว์นะ เออน่ะเลิกพูดแล้วขึ้นมาดิ คนเต็มใจช่วยก็เอออหน่อยเหอะ ผมชั่งใจกับตัวเองอยู่นานสักนาทีก่อนจะจำใจ ปีนขึ้นแผ่นหลังกว้าง ตอนแรกก็ลำบากใจอะนะ แต่พอมันเริ่มออกเดินขอกลับคำทันที โห ทำไมมันช่างสบายแบบนี้เนี่ย นึกถึงคุณพ่อตอนพาไปเที่ยวสมัยเด็กเลยอะ ฮือ คิดถึงค่ำคืนช่างเดียวดาย กระซิกกระซิก มึง ฮะ ผมชะโงกหน้าเข้าไปหาเมื่อเห็นว่าคนด้านล่างส่งเสียงถาม มีอะไรจะเล่าให้กูฟังไหม ไอ้ทักโผล่เสี้ยวหน้าหันมามอง เรื่องอะไรที่มึงกำลังไม่สบายใจ ไม่มีหรอก เจี๊ยบ อย่าดื้อ นี่กูเป็นห่วงมึงนะเว้ย เขินจัง ไอ้คนบ้า กูอยากให้มึงเป็นสีเหลืองสดใส ไม่ใช่สีเหลืองตุ่น แบบประตูห้องทำงานของพ่อมึง ก็ ฮะ เล่าให้ฟังก็ได้ ตั้งแต่เด็กจนโต คุณพ่อก็ทำแต่งานไม่ค่อยมีเวลาให้กูเลย มึงโกรธเขาหรือเปล่า จะบ้าเหรอ จะโกรธได้ไง กูอ่ะ เข้าใจเขาจะตาย มันเป็นแค่ความรู้สึกน้อยใจของลูกชายก็เท่านั้นแหละ ผมกระชับอ้อมแขนที่กอดคอมันไว้แน่น บางทีกูก็อยากเล่นกับพ่อบ้าง มึงนึกออกปะ มันมีบางอย่างที่คุณแม่ให้ไม่ได้ มันเป็นแบบนี้สักพักจนกูสอบติดโรงเรียนในตัวเมือง ซึ่งมันเป็นโรงเรียนเก่าของคุณพ่อ เขาดีใจใหญ่เลย เลยให้ของขวัญกูเป็นคอนโดจะได้ไม่ต้องเดินทางไกล เอาจริงๆนะ กูไม่ได้ต้องการเลยอะ กูยอมเดินทางไกลๆ ตื่นเช้าๆแล้วเจอหน้าเขา ตอนกินข้าวเช้าก็ยังดี เจี๊ยบ กูไม่คิดว่ามึงจะเรื่องเยอะขนาดนี้เลยอะ ไอ้ทักพูดขณะที่ก้าวขาขึ้นเนินสะพานข้ามคลอง ประตูรั้วของหอในอยู่ข้างหน้าเกือบจะถึงแล้ว ก็รู้แล้วนี่ไง ผมซบลงบนต้นคอใหญ่ๆ กูไม่เคยบอกใคร นอกจากอูเลย จริงเหรอ ขอบคุณนะ ได้ยินก็รู้เลยว่าแม่งกำลังดีใจอยู่ มีอะไรก็เล่าให้กูฟังได้โอเคไหม กูปวดเยี่ยวอะสัตว์ไม่ต้องละเอียดยิบขนาดนั้นก็ได้ปะ ไอ้ทักถึงขั้นหัวเราะอะไรเล่า ก็ไม่อยากให้มาเครียดด้วยนี่หว่า ขอบใจมากนะไอ้ทักรี่ ผมตีหัวมันไปทีนึง เอาล่ะ กูจะพูดตรงๆในฐานะที่มึงอยู่บนหลังและไม่ได้มองหน้ากูอยู่ มันเขย่าตัวผมให้เข้าที่ทีนึง อย่าหาว่ากูเห็นแก่ตัวเลยนะ แต่ถ้ามึงอยู่กับกู จะเฉาแบบนี้อีกได้ไหมฮะ ก็คิดซะว่ามอเราคือโลกอีกใบหนึ่งที่จะมีตัวมึงได้เต็มที่ ถึงที่บ้านจะเหงามากแต่ที่นี่มึงยังมีโออยากย่ายมุนินรูเมทมึงอย่างโมดแม้แต่เพื่อนศิลปกรรมประสาทแดกของมึงอีกทั้งคณะ อ้าว แล้วมึงล่ะ ผมขมวดคิ้ว อยู่ในใจไง เอิมแจ็คเก็ตหนังเลอะอ้วกเขาคิดค่าซักรีดเท่าไหร่นะครับอยากรู้อะ เฮ้ยจะบ้า กูเคยบอกมึงแล้วไม่ใช่หรอ มึงคือความสดใสที่กูไม่เคยมี มันเอี้ยวตัวหันมามองอีกครั้ง เพราะงั้นอย่าทำให้กูเฉาตามโอเคไหม เดี๋ยวนะ ทัก อย่าเพิ่งพูดขัดดิวะ กูสาซึ้ง ไม่ใช่ทัก คือกูไหล ฮะ กูไหล อะไรวะ กูไหลจากหลังมึงเนี่ยเฮ้ย แม้ไอ้ทักจะร้องลั่นด้วยความตกใจพยายามจะคว้าผมไว้แต่ก็ไม่ทันแล้วครับ โอ๊ย แง่หงายท้องหลังกระแทกฟุตบาทเลยกู เจี๊ยบเจ็บไหมวะ มึงเป็นไงบ้าง ผมหัวเราะลั่น ไอ้เดือนพละเห็นผมขำก็ได้แต่ยืนนิ่ง หัวเราะทำไม ก็ดูหน้ามึงดิ <laughs> นี่มึงคิดว่ามันตลกเหรอวะเจี๊ยบ อ้าว ทำอะไรผิดอีกอ่ะ กูคิดว่ามึงหัวแตกจะตายห่าไปซะแล้ว เอ้ารู้สึกผิดว่ะ กูขอโทษ มันทิ้งตัวลงมานั่งยองๆข้างตัวผม ไม่ได้สนใจกูหรอกนะมึงอะ เดี๋ยวไม่ใช่นะกูแค่แกล้งมึงอะ กูแม่ง ไอ้ทักกุมขมับเครียดๆไม่เอาดิทำไมเป็นงี้อะ ทัก ผมคลานเข้าไปเกาะไหล่มันไว้ก่อนจะเขย่าด้วยความรู้สึกที่เหมือนตัวกำลังหดเหลือนิ้วเดียว กูขอโทษ ไม่เอาน่าไม่โกรธกันดีกูแค่ไม่อยากให้เครียดอะ ไม่พูดกับกูหน่อยหรอ จะเบะปากแล้วนะ ฮึพ่อก็ไม่สนใจอ่ะ มึงก็ไม่เล่นด้วย ชีวิตรันทดว่ะ จะไปประกาศหาบ้านใหม่ในพันทิปคอยดูเถอะ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น เอ๊ะ นี่มันหัวเราะเหรอ ทัก ไอเดือนพละยิ้มมุมปาก เล่นนะผมเวอหนัก ทัก นี่มึงแกล้งกูเหรอ เอา แล้วแกล้งกลับไม่ได้หรือไง โอ๊ย ผมลุกพรวด มึงเนี่ยนะ เข้าใจความรู้สึกกูยัง เฮ้ย เข้าใจแล้ว เข้าใจทันทีเลยด้วย มานี่มา มันทำท่าจะให้ผมปีนหลังอีกรอบ พอเลย กูเดินเองได้ ผมดึงกระเป๋าเป้จากมัน แต่ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะไม่ให้ อย่ามาเป็นเด็กดื้อกับกูนะ มันยักคิ้วใส่ เฮ้ย หมดทางสู้แล้ว เออ เอาไปเลย กูจะไปซื้อใหม่ ให้ใส่แล้วเท่กว่านี้อีก เนี่ย มันต้องแบบนี้ดิ กุ้งสินกรรมอะ มันกอดอกมองมา ไหนลองด่าแรงๆสักคำดิ ไอสัตว์ อือหือ มันสูดอากาศเข้าปอด ทำท่าทางเหมือนกับอยู่ในป่าลำเนาไพรจนหน้าเตะ ชื่นใจว่ะกุ้ง บ้าเอ้ย เนี่ย เราจะไม่ให้ยิ้มตามได้ยังไง มามัวแต่ยืนกลั้นยิ้มใส่กูทำไม ง่วงไม่ใช่หรือไง รีบเดินดี ว่าแล้วมันก็ก้าวเดิน ทัก ไอเดือนพละที่นำหน้าออกไปไกลหันมาเลิกคิ้ว ขอบใจสำหรับทุกเรื่องเลย โอเคไหม อะไรนะ ห่างกันแค่สองเมตรกว่า ทำมาเป็นไม่ได้ยินเหรอ ขอบใจสำหรับทุกเรื่องเลย ผมตะโกนเสียงดังกว่าเดิม อยากเจอเมเฟื่องจังเลยเหรอ ทำไมวะ โอ๊ย จะให้กูไปเล่นกับน้องมาอยู่หรือไง นี่มันกวนตีนกูแล้วล่ะ ขอบใจสำหรับทุกเรื่อง ผมพูดตรงหน้ามัน ได้ยินชัดพอหรือยังฮะ ไอ้ทักกอดอกอย่างภูมิใจ หน้าที่กูอยู่แล้ว อยากจะข่วนหน้ามึงจริงๆนะ ผมใส่หัวให้กับความไร้สาระของมัน ไปเหอะ กูง่วงเต็มทนเล่า เราสองคนเดินเข้ามาในหอสามท่ามกลางสายตานับร้อยของประชาชนชาวหอ ที่เดินซุบซิบตลอดทาง ไอ้ทักนี่ก็ชอบเอามือมากอดคอจัง ผมต้องปัดออกแล้วปัดออกอีก ทำไมชอบทำตัวให้เอิกกระเริกนะคะ เดี๋ยวคะแนนความนิยมของน้องกุ้งก็ตกพอดี ไม่ได้เด็ดขาดเลย เรื่องเนี้ย ทันทีที่เปิดประตูเข้าห้องไปก็เจอแต่ความมืดสนิท เอ้า มั่วมันไปไหนของเขาล่ะ อุตส่าห์มีกุ้งเผาใส่กล่องมาฝาก เดี๋ยวขโมยกินหมดซะนี่ พักผ่อนนะมึง ไอ้ทักพูดก่อนจะวางกระเป๋าลงบนเตียงให้ แถมทำท่าจะรีบออกจากห้องอีกต่างหาก อ้าว ไม่อยากจะพูดเลย แง่เจอแรดไหมเนี่ย ไม่นอนด้วยกันหรอ เปล่า อืม เสียเซลล์อะ ถามดูเฉยๆ ไม่อะ ไอ้ทักเดินเข้ามาใกล้ เมื่อวานกูนอนกับมึงมาพอแล้ว ไว้คราวหน้าเนาะ มันจับหัวผมโยกไปมา ของแบบนี้ทำบ่อยเดี๋ยวไม่ศักดิ์สิทธิ์ เอ้า ทำไมอยู่ๆใจก็พองโต ได้แต่สตันจนไม่รู้ตัวว่ามันเปิดประตูออกไปแล้วด้วยซ้ำ แม่ง โคตรดี พวกเราพูดพร้อมกัน เยี่ยมจริงๆ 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 ทัก ผมรีบเปิดประตูตะโกนเรียก ไอ้ทักที่เดินไปไม่ไกลหมุนตัวกลับมามอง หืไม่อยากห้ามตัวเองแล้วอะขอยิ้มให้มันหน่อย อย่านอนดิ้นนะ ฮะ ไอ้ทักถึงกับอ้าปากค้าง นี่มึงลอกคำพูดกูนี่ แฮ่ไอ้คนตัวสูงเดินเข้ามาใกล้ มึงบอกฝันดีกูเหรอ บ้า ผมแซงทำเป็นเด๋อดา อย่านอนดิ้นก็คืออย่านอนดิ้น แต่ถ้ามึงคิดอย่างนั้น กูก็ไม่มีปัญหานะ เราสองคนต่างพูดประโยคนี้พร้อมกัน แง่ เขินอะ ล้อเหรอ ผมโบกมือให้มันอีกครั้ง บ๊ายบาย เดี๋ยว ไอ้ทักเดินเข้ามาเท้าแขนกับกรอบประตูไว้ซะก่อน ไอ้เดือนพละยื่นหน้าซีกซ้ายมาให้ แถมยังทำเป็นเคาะเบาๆด้วยนิ้วชี้อีกต่างหาก อ่ะ ขอหน่อยก่อนนอน ผมถึงกับย่นจมูก ให้ทำอะไรอ่ะ ถีบยอดหน้าเหรอ จะบ้าเหรอวะ ไอ้ทักยังคงเคาะแก้ไม่เลิก เร็วๆ จะได้หลับสบาย มึงนี่นะ ผมถึงกับส่ายหัว แต่สุดท้ายก็ดึงหน้ามันเข้ามาในห้อง แล้วง่ำ ไอ้ทักเปิดตากว้างเหมือนบรรลุธรรม เมื่อผมงับหูมันไปทีนึงด้วยความหมั่นเคี้ยว ขณะที่พอมันเอนตัวกลับไปก็ยังไม่เลิกช็อก ฮะ เจี๊ยบ เสียงนั้นแหบพร่า กูเปลี่ยนใจละ กูจะนอนกับมึง ช่วยไม่ได้ ตัดสินใจช้าเอง ผมกอดอกทำเป็นเหยอะๆ เดี๋ยว มึงปล่อยกูไว้แบบนี้ไม่ได้นะเจี๊ยบ ฮะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ผมปิดประตูใส่หน้ามัน บ๊ายบาย เฮ้ย ไอสัตว์กบ Record นะครับ เสียงหนึ่งสั่งทะลุความเงียบของสตูดิโอที่ถูกดัดแปลงชั่วคราวจากห้องเรียนในอาคารเรียนรวม วันนี้ผมได้รับเกียรติจากสภามหาวิทยาลัยให้มาร่วมถ่าย วี ที อาร์ พิเศษละครับ แม้ก็คนมาดังอะเนาะ ดูสิ ไอ้ใยไอ้ฟิลดาวเดือนคณะ มันได้ทำอะไรแบบนี้ที่ไหนล่ะ เลือกผมเป็นเดือนแต่แรกก็สิ้นเรื่อง น่ารัก cute ๆ สมกับ image ของคณะจะตาย Action ผมยกมือไหว้ใส่กล้อง สวัสดีครับ ผมกุ้งอิสระปัจฉิมสหะ นิสิตชั้นปีที่หนึ่งคณะศิลปกรรมศาสตร์ cut เอ้า ทำไรผิดอะ พี่โน่พี่หมอสุดฮอต ที่ไหว้วานให้ผมช่วยเดินเข้ามา พี่แกเป็นหัวเรือใหญ่ของแคมเปญนี้ครับ โอ๊ย ทำไมพี่เขาเท่จังวะ พอเดินเข้ามาใกล้แบบนี้แล้วก็หน้าร้อนขึ้นมาเฉยเลย เป็นหมอที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเจอในชีวิตนี้เลยอะ น้องกุ้ง พี่ขอสดใสกว่านี้หน่อยนะ ฮะ ผมถึงกับร้องเสียงหลง สดใสกว่านี้ก็เด็กแปดขวบที่เดินโลตัสกับแม่แล้วนะพี่ พี่โน่ถึงกับหัวเราะ ไม่ถึงขนาดนั้น แค่ขอแบบขี้เล่นขี้เล่นมีเสน่ห์อีกนิดนึงน่ะ โห โจทย์ยากจัง น่า พี่โน่ตบไหล่ผมเบาๆ แง้ร้อนรุ่มจนอยากจะพูดถึงคำนั้น จะอะ เอ๊ะ ทำไมพูดไม่ออกล่ะ จะอะ แง้ งัดมันขึ้นมากุ้ง งัดมันขึ้นมา ประโยคนั้นของฉัน งัดเหมือนงัดฝากระป๋องผลไม้แช่แข็งเลย จะอะอะอะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ วอแหวนตัวเดียวเอง ทำไมลงไม่ได้ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ พี่โน่เอียงคอถามเมื่อเห็นว่าผมงุบงิบอยู่คนเดียวเหมือนคุยกับแม่ซื้อ ปะ ปะ เปล่าครับ ฮือ ผมคงเสื่อมสมรรถภาพแล้วแน่ๆ งั้นต่อเลยเนาะ ได้ครับ ผมเหลือบดูนาฬิกาติดผนัง เอ้า เออ พี่โน่ครับ ฮะ เราจะเสร็จก่อนสี่โมงหรือเปล่าครับ น่าจะนะ พี่โน่หันไปดูเวลา น้องกุ้งรีบไปไหนหรือเปล่าเอ่ย คือผมว่าจะไปดูบอลสายบีหน่อยนะครับ หืม วันนี้ศิลปกรรมยังไม่เตะไม่ใช่หรอ ผมจะไปดูคณะพละนะครับ อ๋อ พี่โน่พยักหน้า ไปเชียร์เดือนมหาลัยแล้วสิ จริงๆ แค่อยากไปนั่งดูเฉยๆนะครับ ใช่ครับ ผมไปเชียร์ไอ้ทัก เขามองหน้านิ่งๆแบบนั้น ผมพูดความจริงก็ได้ งั้นเรามาช่วยกันนะ จะได้เลิกกองเร็วๆ โอเคเลยครับ ผมแจกยิ้มหวาน อีกครั้งครับ ห้า สี่ สาม สอง action สวัสดีครับ ผมชื่อกุ้งอิสระปัจฉิมสหะ นิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์ปีที่หนึ่ง วันนี้ผมจะมาเชิญชวนให้ทุกคนร่วมสวมชุดนิสิตให้สวยงาม ด้วยการรีดให้เรียบร้อยนะครับ ผมยกเตารีดขึ้นมา นี่คือเตารีด ไหนแนบหน้าตัวเองสิ โอ้ยล้อเล่นนะครับ ผมยังไม่ได้เสียบปลั๊กน่ะ ผมหยิบเสื้อนิสิตขึ้นมาสองตัว ด้านซ้ายของผมคือชุดนิสิตที่ยังไม่ได้รีด ดูไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยเรียบกริบอย่างกับกระดาษดับเบิลเอ น่ามองกว่ากันขนาดไหนเห็นไหมล่ะ นี่ถ้าซักด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มดีๆ จะนุ่มนิ่มสบายตัวที่สุดเลย แล้วทางสตูดิโอก็เอียงคอเหมือนกำลังจะดูโชว์แมวน้ำอย่างพร้อมเพรียง ขอบใจนะน้องกุ้ง พี่โน่เดินเข้ามาหาผมอีกครั้ง ซึ่งกำลังสะพายเป้เตรียมพร้อมจะชิ่ง ไม่เป็นไรเลยครับ เออ แล้วนัดของเรายังมีอยู่ไหม เอ้า ผมถึงกับตาเหลือก นะ นะ นัดเหรอครับ อืม ที่เคยสัญญากันไว้ไง ฮือ นายทักลอยมาแต่ไกลเลยอะ ขอโทษทีนะครับ คงไม่ได้แล้วอะ กับเดือนพละนี่ ถึงขั้นจริงจังเลยหรือไง แฮ่ ทำไมถามงี้วะ ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ ไม่ต้องทำหน้าเครียดขนาดนั้นก็ได้พี่แค่ถามดู พี่โน่แจกรอยยิ้มสดใสมาให้ งั้นไว้ไปกินข้าวกันได้ไหมเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองถือว่าเป็นการขอบคุณที่มาช่วยถ่ายงาน ถ้างั้นก็ไม่มีปัญหาครับผม ไปเถอะเดี๋ยวเลี่ยมเตะแล้ว ผมยกมือไหว้พี่โน่อย่างนอบน้อมและน่ารักที่สุดก่อนจะวิ่งแจ้นออกมานอกอาคารเรียนรวมด้วยความเร่งรีบ ไม่ทันไร ไลน์ก็เด้งเตือนขึ้นมาซะแล้ว นินตายหรือยังจ๊ะถ่ายเสร็จยังวะกุ้ง ยัง ยังไม่เสร็จอีกเหรอ หมายถึงยังไม่ตายจ้ะเสร็จแล้วกำลังรีบไป เร็วจะเขี่ยบอลแล้วสัตว์ให้เวลาสองนาที มีเวลาให้แค่นั้นคือกูต้องผูก กับหนังสติ๊กแล้วยิงไปอะ กำลังรีบอยู่จ้า พอดีหลังจากเก็บมือถือมองซ้ายมองขวาก็เห็นคนขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมา จอดไหนครับ เจ้าของรถเบรกดังเอียส วว่าไงครับ ทำไมเขาพูดตะกุกตะกักแบบนั้นวะ จะไปไหนอ่ะผ่านสนามอเนกประสงค์หรือเปล่า ผมถามอย่างเร็วรี่อ่ะเออ ใจเย็นๆนะ เขาตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นน่ะ ค่อยๆหายใจแล้วตอบผมช้าๆเรากำลังจะไปอยู่พอดีน่ะ เอ้างี้ก็ส้มหล่นนะดิ งั้นเราติดรถไปด้วยได้เปล่า จะดีเหรอ ดีสิผมตอบคนแปลกหน้า เราขอซ้อนเลยนะอ่ะอืมครับครับ ผมจัดการกระโดดขึ้นไปนั่งด้านหลังทันทีแต่ก็ต้องสงสัยว่าทำไมคนขับถึงไม่ออกรถ เร็วเด้ชักช้าอยู่ได้ คนขับหยิบมือถือออกมา เราขอเซลฟี่กับกุ้งหน่อยได้ไหม เวลานี้อะนะโอ๊ย ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ โหทำไมทำหน้าหงอยเก็บมือถือแบบนั้นเล่าเห็นแล้วก็สงสาร มามามาถ่ายเลย พอเจ้าหนุ่มเฉื่อยหยิบมือถือขึ้นมาอีกครั้งผมก็ทำหน้ากวนๆแล้วชูสองนิ้วให้กับกล้องแม้กดปุ่มรัวเชียวใจเย็นๆก็ได้จ้าไม่หนีไปไหนหรอกขขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรไปได้แล้วผมตบหลังคนขับเบาๆเป็นการเร่งบลึ้นเฮ้ยทำไมกระชากตัวแรงแบบนี้อ่ะ เป็นแว้นเก่าแบบเดียวกับไอ้ฟิวเดินคณะผมปะเนี่ย ใจเย็นเร็วไป อ้าวเห็นบอกว่ารีบคนขับพูดแข่งกับเสียงลม เร็วแบบพอดีน่ะไม่ใช่ Fast and Furious ชื่อวินดีเซลปะเนี่ย โอเคโอเค ใช้เวลาไม่นานผมก็มาถึงสนามอเนกประสงค์จนได้ ฮือหน้าปู่ย่าตายายลอยมายิ้มตลอดทางเลยอะขับเร็วชิบเป๋ง ขอบใจนะผมโบกมือให้คนขับหลังลงจากรถแต่ก็นึกขึ้นได้ว่าต้องผูกมิตรซะหน่อยดีกว่า คนใจดีแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆ ชื่ออะไรอ่ะอยู่คณะไหนนะดะดิว คนพูดยิ้มเขิน ดิวอี้ครับอยู่ทันตะ ขอบใจนะดิวอี้ เราจะไม่กินลูกอมหนึ่งสัปดาห์เป็นการขอบคุณนะ ขอบใจขอบใจขอบใจ ผมโบกมือเป็นพลวันก่อนจะวิ่งปลูดเข้าไปในงาน โอ๊ย จะทันไหมจะทันไหม ไม่โดนไอ้ทักหักคอตายแน่ๆ มันพูดมาทั้งสัปดาห์แล้วว่า มันทุ่มเทกับศึกครั้งนี้มากขนาดไหน อยากให้ผมมาเชียร์ซะให้ได้เลย ได้ข่าวว่าเก็บตัวเป็นอาทิตย์เลยนะ ทีมชาติยังไม่จริงจังแบบพวกมันเลยมั้งน่ะ เด็กพละกับกีฬานี่เอาจริงโคตร กุ้งทางนี้ ไอ้อู่ตะโกนเรียก แถมยังมีการตบที่นั่งว่างๆที่มันจองให้อีกต่างหาก ฝากแป๊บ ผมโยนกระเป๋าให้มันแล้วพุ่งไปยังรั้วเหล็กที่กลั้นคนดูกับสนามไว้ ไอ้ทัก ผมตะโกนแข่งกับเสียงนกหวีด เอ้า ดันลั่งสนามเลยอะ ผมเห็นเจ้าของชื่อที่กำลังจะเขี่ยบอลเท้าหลุดวืดเกือบจะล้มหน้าฟาด โอ๊ย นี่ผมทำให้พวกมันเสียเกมหรือเปล่าเนี่ย แฮ่ ตายละกู อายชิบเป่ง รู้เลยว่าทุกคนในสนามกำลังจ้องมองมาทางผมแน่ๆ หนุ่มๆครับ เวลาเริ่มเดินแล้วเด้อ ใจเย็นๆนะ ค่อยคุยกันหลังจบเกมก็ได้นะครับ เสียงผู้ประกาศดังทะลุความเงียบ ผมมองไปยังคนในสนาม ไอ้ทักยิ้มมุมปากอย่างคนชื่นใจ ผมเลยตะโกนไปอีกละลอก กูมาแล้ว โหย แง่ เสียงโห่มากันทำไม ยิ้ม ยิ้มเลยนะครับไอสัตว์หมา หลังจากทำหน้าเหมือนคนท้องร่วงก่อนเริ่มเกม เดี๋ยวนะ เสียงพากย์เนี่ย ดูคุ้นนะว่าไหม นั่นหลุยโยธาไงล่ะ นั่นสิครับ แจกรอยยิ้มอย่างกับเทพบุตร ส่วนเสียงคนนี้ผมไม่คุ้นเลยแฮะ ใครวะ ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นสมาชิกแก๊งนักกล้ามเหมือนกันละมั้ง อย่าหลงกลภาพลักษณ์หล่อรวยกล้วยหอมแบบนั้นเด็ดขาดนะครับคุณ หลุยยังคงพากย์ต่อ ดูจากเบอร์เสื้อเลขเจ็ดแถมยับยุยี่ขนาดนั้นเป็นการบอกได้อย่างดีเลยนะครับว่า เดือนมหาลัยของเรามันเหลี่ยมจัดขนาดไหน ระวังไว้นะครับกุ้ง โอ้โหจริงด้วยครับ คุณนี่เก่งจริงเลยครับ แน่นอนครับคุณ ผู้ชมหัวเราะกันทั้งสนาม เออ กุ้งครับ กลับไปนั่งที่ก่อนได้ไหมครับ ดูนักบอลของเราไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ โดยเฉพาะไอ้คนที่เท้าเอวยิ้มแป้นเป็นเด็กพระอาทิตย์ในเทเลทับบี้ตรงนั้นน่ะ สู้ๆนะ ผมยกนิ้วโป้งขึ้นสองข้าง เพื่อจะมอบให้เป็นกำลังใจ แด่ ไอ้ไดโนเสาร์คนเก่ง พอไอ้ทักพยักหน้าผมก็โบกมือลาหมุนตัวกลับไปสมทบกับเพื่อน เอาละครับ คณะกรรมการบอกว่าจะให้จับเวลาใหม่ เดี๋ยวเราจะเริ่มเขี่ยบอลอีกครั้งนะครับ